สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในห้องเรียนหรรษา เรียนวิชาภาษาไทยกับครูบุ๋ม ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ ใช่ละค่ะ วันนี้ครูบุ๋มจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องคำคล้องจองสองพยางค์กันนะคะ เอ ว่าแต่จะไปเรียนเนี่ย เด็กๆพอจะทราบหรือเปล่าว่าคำคล้องจองคืออะไร ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ความหมายของคำคล้องจองว่าคืออะไร เรามารู้จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องนี้กันก่อนนะคะ 1. นักเรียนสามารถบอกลักษณะของคำคล้องจองได้ 2. นักเรียนอ่านและเขียนคำคล้องจองได้ 3. นักเรียนเห็นถึงความสำคัญของการอ่านและเขียนคำคล้องจอง เพื่อนำไปปรับใช้ได้อย่างถูกต้อง ครูบุ๋มเชื่อว่าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนเรื่องคำคล้องจองกันแล้ว งั้นเราไปทำความรู้จักคำคล้องจองกันค่ะ คำคล้องจองคือคำที่มีเสียงสระเดียวกัน ตัวสะกดมาตราเดียวกัน รูปและเสียงวรรณยุกต์จะเหมือนหรือต่างกันก็ได้ เริ่มจากคำคล้องจองหนึ่งพยางค์นะคะ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์คือคำพยางค์เดียวที่มีเสียงคล้องจองกัน เช่น ชา ม้า ตา เด็กๆออกเสียงตามครูบุ๋มนะคะ ชา ม้า ตา เด็กๆจะเห็นได้ว่าทั้งสามคำนี้ มีพยัญชนะต้นต่างกัน มีสระเดียวกัน ไม่มีมาตราตัวสะกดเหมือนกัน ทั้งสามคำนี้จึงจัดเป็นคำที่คล้องจองกันค่ะ มาดูอีกตัวอย่างกันค่ะ เด็กๆออกเสียงตามครูบุ๋มนะคะ บ้าน จาน อ่าน หาร เด็กๆจะเห็นได้ว่าทั้งสี่คำนี้ พยัญชนะต้นต่างกัน สระเดียวกัน มาตราตัวสะกดแม่กนเหมือนกัน ตัวอย่างต่อไปนะคะ ใจ ไข่ ไฟ ใย ทั้งสี่คำนี้ มีพยัญชนะต้นต่างกัน แต่ใช้สระไอเหมือนกัน ไม่มีมาตราตัวสะกดเหมือนกันค่ะ เด็กๆลองสังเกตคำต่อไปนี้นะคะ ดาบ กราฟ ภาพ ชาย เด็กๆจะเห็นได้ว่าคำว่าชายไม่คล้องจองกับคำว่าภาพ เพราะคำว่าภาพอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบ ส่วนชายอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกยนั่นเองค่ะ คำต่อมานะคะคำว่าแกง แพง แป้ง แสน เด็กๆลองทายสิคะว่าคำไหนไม่คล้องจองกัน ถูกต้องค่ะคำว่าแป้งกับคำว่าแสนนั่นเองที่ไม่คล้องจองกันนะคะ จะเห็นได้ว่าสระเดียวกัน แต่ตัวสะกดคนละมาตรา จะไม่ใช่คำคล้องจองกันค่ะ ต่อมามาดูคำคล้องจองสองพยางค์กันบ้างนะคะคำคล้องจองสองพยางค์คือคำที่พยางค์ท้ายคำหน้า คล้องจองกับคำพยางค์แรก หรือพยางค์ที่สองของคำหลัง ต่อมามาดูคำคล้องจองสองพยางค์กันนะคะ เด็กๆออกเสียงตามครูบุ๋มนะคะ ปลาทู ตู้ปลา จะเห็นได้ว่าคำว่าทูกับคำว่าตู้คล้องจองกันนะคะ ต่อมาคำว่า ชาเขียว เกี่ยวข้าว เด็กๆจะเห็นได้ว่าคำว่าเขียวกับคำว่าเกี่ยว คล้องจองกันนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆสามารถอ่านออกเสียงไปพร้อมครูบุ๋มได้เลยนะคะ หนังสือ ถือของ มองดู นักเรียนจะเห็นได้ว่าคำว่าสือคล้องจองกับคำว่าถือคำว่าของคล้องจองกับคำว่ามอง ต่อไปนะคะ น้ำหอม ซ่อมรถ มดแดง ก็จะเห็นได้ว่าคำว่าหอมกับคำว่าซ่อมคล้องจองกัน ต่อมาคำว่ารถก็ไปคล้องจองกับคำว่ามดนั่นเองค่ะ วันนี้ครูบุ๋มก็มีแบบทดสอบให้นักเรียนมาชวนกันคิด ช่วยกันทำไขปริศนาคำคล้องจองกันนะคะ ข้อที่ 1 คนไทย จุดๆๆนักเรียนคิดว่าควรนำข้อใดมาเติมดีคะกอไก่ใจดี ขอไข่ยิ้มสวย คอควาย ขายของ ถูกต้องแล้วค่ะ ตอบกอไก่นั่นเองนะคะ คนไทยใจดี ข้อ 2 การบ้าน จุดๆนักเรียนควรเลือกคำตอบข้อใดไปเติมดีคะกอไก่ 5 ข้อ ขอไข่ บัวบาน คอควาย ร้านค้า ถูกต้องแล้วค่ะ เราควรนำคำตอบข้อคอควายไปเติมนะคะ คือคำว่า ร้านค้า เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนคำคล้องจองที่นักเรียนเรียนกันไป นอกจากจะเป็นคำสัมผัสที่ช่วยให้นักเรียนอ่านคำได้ง่ายขึ้นแล้วคำคล้องจองยังสามารถนำมาแต่งเป็นคำขวัญ และเป็นบทร้อยกรองได้อีกด้วยนะคะ วันนี้ครูบุ๋มมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองทำกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะนักเรียน